เอาแล้วครับผมกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะก็จะผม Next X Men เช่นเคยครับผม
Okay.
เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็มาทำตามเมนนี้เลย เขาบอกนะครับผมให้ผมมาเนี่ยรีวิวรหัสตัวเองหน่อย แต่รหัสผมนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เป็นรหัสที่กากากอยู่ในระดับที่ยังไม่ถึงปานกลางซะด้วยซ้ำนะ เพราะ Free Fire ปัจจุบันนี้เขาเป็นสายเติมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีชุดใหม่มาเรื่อยๆ คือผมไม่ได้ตามเก็บและผมก็เพิ่งได้กลับมาเล่น เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่ารหัสผมมีอะไรกันบ้าง Free Fire นะตอนนี้นะครับผมจะเน้นไปที่การแต่งตัวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม เราจะกดไปที่การแต่งตัวกัน เข้ามานี่จะเป็นแฟชั่นนะครับชุดอันนี้จะเป็นชุดที่แบบใส่ไปเลยใช่ปะก็จะมีชุดนักแข่งแข่งรถนะนะไม่ใช่นักแข่ง เลโก้แล้วก็ไอ้ช้างอ้อไอ้ช้างผมนี่ชอบใส่สมัยก่อนนะ แล้วก็มีหนุ่มน้อยหมวกแดงมีอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย นี่ก็ <laughs> พวกชุดต่างๆนานาผมนะครับผมประมาณนี้เลยผมไม่รู้ว่าอะไร rare ไม่ rare รู้ว่า Free Fire ไม่มีของ rare แล้วนะ อย่างไอ้ช้างนี่เออน่าจะหนึ่งในความ rare อยู่หรือเปล่าเพราะยังไม่ได้กลับมา แต่ก็คงจะมีวนกลับมาอีกอยู่เรื่อยๆใช่ปะ ชุดผมไม่เยอะนะครับ
หืม
เพราะอีกอย่างผมก็ไม่ค่อยแต่งตัวด้วย
มันเยอะตรงไหน
เนี่ยดูดิ
ตรงไหน
ผมไม่ค่อยแต่งตัวถ้าเลื่อนเร็วก็ ค่อยๆดูกันไปก็แล้วกันทีนี้อ่ะ เผื่อแบบว่าเออเดี๋ยวพี่เลื่อนเร็วเกินไปไหมอะไรเงี้ยเออชึบ ชึบ ชึบชึบไอ้มันก็เยอะนะ อ๋อของผู้หญิงแล้วอันนี้เลื่อนไปเลยของผู้หญิงเนี่ยผมไม่สนใจพวกไปใส่ กางเกงนะครับผม กางเกง ไม่ค่อยใส่แล้วก็ไม่ได้โหลดทรัพยากรด้วยนะ เพราะผมจะโหลดแค่เฉพาะที่ผมใส่นะส่วนใครจะแต่งตัวกล้ามทองกล้ามทองอะไรก็มาเหอะหมวกวงหมวกเอฟอะผมก็เห็นเป็นไก่หมดแล้วแหละเพราะว่าผมไม่ได้โหลดทรัพยากรไง อันนี้ก็ตีนเปล่านะผมแล้วก็มีชุดต่างๆนานา เยอะนะ เอาทีดีก็เยอะนะร้อยกว่าอย่างละร้อยอ่ะ อันนี้อะไรวะ งั้นงั้นอันนี้คอลเลกชันนี้กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าน้องกระต่ายชมพูนะครับผมเป็นกระเป๋าที่ผมชอบนะเพราะว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่มันเท่กว่านี้ใช่ปะเป็นอันนั้นอ่ะ อันนี้นะประมาณนี้เลย กระโปรงกระเป๋านี่อีกตัวที่ผมชอบแล้วก็ไอหมูอ่ะดาวน์โหลดไปแล้วกัน บางทีผมต้องใช้ไอหมูไงเออแพนด้าก็เท่นะ อยากได้นะ อ๋อหอนี่ อันนี้คือกล่องศพที่เราสังหารได้ป่ะผมใส่เป็นไอไก่นะครับผม โอ้ ไก่เกินอ่ะ อ่ามันมีก็ไม่ได้เยอะนะผมที่ผมไม่ได้ใส่นะเพราะมันแบบมันก็เท่อยู่นะแต่ผมชอบอันนี้มากกว่า แต่ร่มซูซี่นี้ผมไม่ต้องการอ่ะมันก็มีอยู่แต่ผมไม่ใส่หรอก อันนี้ผมใช้เป็นอันนี้เขาเรียกอะไรสกายวิงนะครับผมใช้เป็นทางด้านของ คริสต์มาสนะครับผมอันนี้น่าจะเติมเก้าสิบเก้าเพชรเนาะถ้าจำไม่ผิด ใช่ปะวะ อันนี้จะเป็นบอร์ดนะครับผม ก็เยอะ บอร์ดนี้ส่วนมากก็จะเป็นบอร์ดฟรีนะไม่รู้ว่ามีบอร์ดเติมไหม อันนี้แผ่นเสียงไม่สนใจท่าทางนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมท่าทาง รับท่าทางไม่มีอะไรมากนะผม ผมก็ใส่ไปงั้นๆแหละ อ่ะเย่เย่เย่ motherfucker มาดิโยโย่แดบโซอันนี้สมัยก่อนโคตรดัง ค่าแดบเนี่ยแดบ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  ระบบ skill ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จักอีกโอ้ skin รถ
Lamborghini.
รถเอามารีวิวกันต่อทุกคน มาที่ skin ปืนนะครับผม ตอนทางด้าน skin ปืนนะหรือว่าคลังอาวุธเนี่ยดู เออก็ไม่ได้แย่นะ skin <laughs> skin ปืนผมเนี่ยอันนี้ก็เป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมหรือเขาเรียกกันว่าอะไร อะไรไม่รู้ว่าเออ ก็ประมาณนี้เลยอุ้ยมันเยอะเยอะนะเนี่ย มีทั้งแปด ไม่จำไม่ได้เลยเยอะนะแต่ผมใช้อันนี้นะครับเป็นอัตราการยิงแล้วก็ความเร็ว reload เกมมันลดลงนะ ส่วน เอ เค อันนี้มีปืนอัพหนึ่งกระบอกนะครับผมเวลสองไม่มีปัญญาเติมนะ <laughs> ปกติอันนี้เป็นปืนอัพตัวแรกนะผมเบอร์ตอนนั้นผมก็เติมเก็บเอามา เก็บมาไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่ามัน สุ่มกี่ครั้งก็ไม่รู้ว่าแล้วมันได้แล้วก็ไม่มีตังค์เติมต่อตอนนั้นมันมีท่าทาง เอ เค แบบโคตรโหดอะไรเงี้ย แล้วมันใส่ให้เราเลยเหรอไม่ดีนะ อันนี้ก็เป็น เอ็ม สิบสี่ อันนี้สกา สกาก็ผมใช้เป็นสกาน้ำแล้วก็จะมีสกาเขียวอีกอันหนึ่งนะแต่ไม่ใช่หรอก อันนี้ อะไรเขาเรียกอะไรกอ อย่างนะกอซ่ากออะไรกอสากอซ่าครับผม อ่าผมใช้เป็นเอ้า อะไรทำไมมันต้องลดความแม่นยำด้วยวะแต่ไม่เป็นไรเราแม่นอยู่แล้วนี้ฟาร์มา skin แรกที่ผมมีในเกม เป็น skin ปืนแรกนะที่จำได้ว่าผมสุ่มตอนนั้นแล้วได้ถาวรตกใจดีใจเย่เลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่ไม่รู้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อ่ะมีตัวนี้ด้วย สลาบนี่แจกฟรีนะอันนี้ก็สุ่มได้ อันนี้ เอ เอ็น จรสนคนปล้นโลกของฟรี ของฟรีของฟรี นี่ก็ของฟรี เอส เค เอส อันนี้ก็ ของฟรีนะเอ้ยไม่ได้ฟรีดิอันนี้ แล้วก็ของฟรีอะสุ่มกี่ครั้งได้ไม่รู้อันนี้ก็ วูเปเกอร์ของฟรี ของฟรีปืนกลอันนี้ เอ็ม หกสิบ นะครับผม ปืนกลมือ อันนี้ก็ของฟรี เออมีวิวอัพ <laughs> อันนี้ก็ของฟรี อันนี้ใช้เป็นอะไร เฮ้ยนี่นี่ ของฟรีเหมือนกัน อู้ปืนผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยจำไม่ค่อยได้อันนี้อะไรวะ ของฟรีอีกเออ ฟรีหมดอะโอ้โหนี่ของฟรีจำได้ดีเสียดายไม่มีปืนอันนี้นะเสียดายไม่มี เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ถ้ามีจะดีมาก ไม่มีทำไมไม่ใส่วะ เอามาลดความแม่นยำก็เลยไม่ใส่ ยิงยิงเป็นอยู่ด้วย <coughs> อย่างน้อยก็มี เอ ดับเบิลยู เอ็ม ที่มันแบบยิงแล้วขึ้น อ่าสังตาสังหารอะไรเนี่ย คา เอ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่ มันแจกฟรีป่ะเนี่ยกูจำ จำไม่ได้ว่าผมได้มาตอนไหนวะ งงเลย ปืนพก Desert Eagle จี สิบแปด เอ็ม อะไรเนี่ย เออ มันก็เยอะ เอ้ย นี่ ไม่เอา อู้งี้ปืนทองที่มันแจกเวลาเล่นซีซั่นใช่ไหมตอนนี้มันมีอยู่ปะ กระทะไม่มีกระทะแตงโมเสียดายมาก มีด อย่างน้อยก็มีมีดเขียวอ่ะเออ มีดเยอะนะเนี่ย มีดพระมีดพระโอ้โห กำผ้าจัด ไม้เบสบอล อะไรวะ ก็มีเยอะอันนี้คาตานะ มีสองนะครับผม ใส่เป็นตัวนี้อันนี้คาตานะสกิลแรกที่ผมมีก่อนนี้ อันนี้เคียว เหมือนกัน หมัดก็ไม่มีนะครับ มีช่วงหนึ่งหมัดไฟมาแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นถ้ามันกลับมาอีกรอบนี้ผมว่าผมต้องจัดแน่เลยว่ะ ระเบิดมือ มันหมดแล้วใช่ปะอันรีวิว อันนี้อะไร อ๋อไอวอลอะไร เฮ้ยไอวอลมาลองกองแกงใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่ได้โหลด เปลืองพื้นที่เออใช้ใช้ไปเถอะ มันไม่เท่ไม่ทำให้เก่งขึ้นหรอกใช้ใช้ไปเถอะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเอ่อ เอ่อ เอ่อโอ๊ตเอ่อคุณโอ๊ตนะครับผมก็ไปละ เขาก็เล่นไปก่อนละอันนี้ผมต้องรีวิวอะไรเพิ่มอีกไหมเนี่ย เรื่องมันรีวิวแค่นี้ก็พอละ ถ้ารีวิวแค่นี้พอก็คือจบแล้วนะ แต่ผมว่าเราไปเล่นให้ทุกคนดูเกมหนึ่งดีกว่าโหมดสี่วีสี่จัดอันดับ เฮ้ยเข้ามาดิ